Ain't taking any prisoners, and she's just playing loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down into the
นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เรา ผมจะมา รีวิวมอด กระเป๋าพกพานะครับ นี่ สมมุติว่าเรามีเนื้อ อันไม่ใช่เนื้อสิ เป็น หนังน่ะ ให้เราคลิกไว้ที่พื้นหนึ่งครั้งนะครับ ทำไมมันแหลกวะ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาของมาก่อน เพิ่งฆ่าสัตว์ไปเมื่อกี้นี่ ใช่ไหมครับ โอ้ยแหลก สมมติว่าของเราเต็มใช่ไหมครับ เราคลิกเอาเนื้อนะคลิกไปที่โอ้ยไม่ใช่เนื้อหนังครับคลิกไปที่พื้นหนึ่งครั้ง แล้วเก็บ สามารถเก็บของใน เชสได้นะครับ สำหรับใคร สำหรับใครที่ถามว่า เราจะจำที่ กล่องอยู่ได้ไหมนะ ว่าเราคลิกไปตรงไหน เราก็สามารถเดิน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 มาตรงอื่นแล้วจิ้ม ที่พื้นอ่ะ มันก็มีเหมือนเดิมครับ ก็สำหรับวิธีลงนะครับ ลงง่ายมากครับ ไปกดคืนทำไมเนี่ย วิธีลงวิธีลงวิธีลง วันนี้ทำไมแหลกวะ ไม่รู้เรื่อง แหลกแหลกแหลก เร็วๆดิ ท่านผู้ชมครับโปรดรอ โปรดรอโปรดรอ มาแล้วครับ มาแต่ไม่มีอะไรขึ้นเลย ก็เท่ากับไม่มา2 นาทีแล้ว โอ้โห คลิปนี้สัก3 นาทีครึ่งได้ไหมวะ นี่ครับ ครั้งแรกก็จะอยู่หน้าแรกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราหาไฟล์ที่เราโหลดมันมาน่ะ ลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างคลิปเลย ให้คุณหาคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็นี่ครับ มันจะเป็นเจ้าตัวนี้อ่ะ เนี่ย กำลังเลื่อนอยู่เนี่ยหมุนติ้วหมุนติ้วอยู่เนี่ย นะครับ ให้เรา กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเนี่ย ที่ Launcher Block Launcher Pro ให้เรากดตรงนี้ครับนี่ตรงที่ติ๊กสีฟ้าอยู่เนี่ย นี่ให้เรากดเข้าไปครับ มันก็จะเด้งเข้า Minecraft และลงมอดให้เราอัตโนมัติเลยครับ วันนี้แหลกจังวะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ ไม่ใช่กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ